สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอแนะนำเข้าสู่รายการ I Like ผมพันตำรวจโทคมกฤษ คำบุศย์สารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลลาดกระบังนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ทานอาหารอร่อยครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ที่มายืนอยู่นี่คือโรงแรมEASTIN มักกะสันนะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเป็นพิธีกรคนเดียวนะครับ ผมมาเป็นพิธีกรคู่อีกคน แต่ตอนนี้ผมรออยู่นานแล้วครับ พิธีกรคนนี้ท่านจะแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในโรงแรมว่ามีร้านอาหารอร่อยครับ ผมก็รออยู่นานยังไม่มาเลยครับ ไม่รู้ทำไงนะครับ ไม่รู้ซ้าย
ครับ สวัสดีพี่ภูต้องขอโทษด้วยฮะที่รอนานแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
วันนี้ทางโรงแรมEASTINรู้สึกอุ่นใจมากที่มีตำรวจมาอยู่ในโรงแรมนะฮะส่วนรายละเอียดของโรงแรมเชิญพี่ภูเข้าไปชมกันด้านในเลยครับ
ครับผมจะได้ไปชมข้างในครับผม
ครับเชิญครับ
ครับ ครับ
ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของต้อนรับส่วนแรกนะฮะทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นเคาน์เตอร์ทัวร์ของ
Formation ทัวร์อะไรนะไว้สำหรับลูกค้าติดต่อ
ครับผม ครับสำหรับจองทัวร์แล้วก็สำหรับรถส่งออกที่สนามบินนะฮะ
ทัวร์ จองทัวร์ อ๋อติดต่อนี้ได้เลยอันนี้ส่วนแรกใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว ครับผม
ครับเชิญแล้วจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยว ข้างบนล็อบบี้ข้างบนนะฮะเป็นล็อบบี้ที่เช็คอินเดี๋ยวเชิญพี่ภูด้านนี้เลยครับ
เอาไว้ให้ลูกค้ามาเช็คอิน
ครับผม
โอเค
เชิญครับ ครับพี่ภูในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าที่จะต้องเช็คอินนะฮะแล้วก็ในส่วนของซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้เล้า
ล็อบบี้เราโอเคครับ
ครับ ส่วนห้องพักก็จะอยู่ด้านบนพี่ภูคงจะอยากชมห้องพัก
อยากชมครับอยากชมจะได้มานอนบ้างยังไม่เคยมานอนเลยห้องพัก
ครับอย่างนั้นตามผมมาเลยครับ
ครับผมครับ
ครับห้องแรกที่จะพาพี่ภูไปดูก็เป็นห้อง Superior นะซึ่งมี 75 ห้องในโรงแรม ความกว้างเนี่ยก็ประมาณ 26 ตารางเมตรนะฮะ
สุดเหรียญคือไซส์แรกเลยไซส์เล็กที่สุดใช่ไหม
ไซส์แรกเลยฮะ ไซส์เล็กที่สุดที่โรงแรมเราขายถูกที่สุดก็จะไล่ระดับขึ้นมา
โอเค อ่าฮะ
กว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ราคาก็จะขยับขึ้นนะฮะ
โอเคครับ
ครับเชิญพี่ภู
ห้องนี้น่าจะเหมาะกับผมหรือเปล่าแต่ผมมีครอบครัวแล้ว
ครับ ครับต้องลอง
อาจจะต้องใหญ่กว่านี้
ต้องใหญ่กว่านี้ครับต้องเป็นห้องสุดท้ายนะฮะ
ต้องดูเลยห้อง
เชิญครับพี่ภู
โอ้โห
ทางด้าน ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะ
โอเคครับ
ครับ ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะซึ่งเหมาะสำหรับพี่ภูที่จะทำงานไปด้วยแล้วก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะฮะ
เออ นี่เล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอย่างนี้ผ่านเข้าจอได้เลยเหรอ
เข้าจอได้เลยฮะ
อันนี้ ไม่มีสายเอาไปเล่นที่เตียงก็ได้
ไม่มีสายไร้สาย ได้ครับเล่นเกมดูหนังได้หมดครับ
เออเหมาะนะพี่ชอบห้องนี้จัง เล่นเกมดูหนังได้
แล้วก็ที่สำคัญฟรีครับโรงแรมเราไม่ชาร์จ
ดี
แล้วก็ถ้าพี่ภูมีแล็ปท็อปเนี่ยทางโรงแรมเราก็จะมีสายของ
โอเค
cable line ต่อกับทางคอมพิวเตอร์ฟรีเช่นกันครับ
ห้องนี้เหมาะสำหรับคนที่มาทำงานนะจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็พักแล้วก็มีโต๊ะ ทำงานตัวใหญ่มากเลยแบบใหญ่มากเหมาะสำหรับนั่งทำงานเลยจริงๆจังๆเลยนะห้องเนี้ย
ครับผม
แต่พี่ชอบห้องนี้เพราะพี่เป็นคนทำงาน
ครับ เดี๋ยวห้องต่อไปคิดว่าพี่ภูต้องชอบมากขึ้นครับเพราะเป็นห้องที่ไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วก็
อืม
มีพื้นที่มากกว่านี้นะฮะ
อันนี้ห้องเล็กสุดนะ
ครับผม
เล็กสุดแต่ทุกอย่างครบหมดเลยนะ
จิ๋วแต่แจ๋วครับ
พี่ว่าใช่ช่างนี้แจ๋ว
ครับผมเชิญพี่ภูครับ
โอเค ครับผม
ครับห้อง type นี้ก็จะเป็นห้อง type deluxe นะฮะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
มีทั้งหมด 162 ห้องนะฮะ
อ๋อ ครับ
เป็นห้องที่มีจำนวนห้องเยอะที่สุดในโรงแรมนี้
อื
ครับความกว้างก็จะกว้างกว่าห้องที่แล้ว
ม
ห้องนี้จะกว้าง 28 ตารางเมตรนะฮะ
โต๊ะทำงานจะมาอยู่ตรงนี้แหละ
ครับโต๊ะทำงานจะย้ายมาอยู่ด้านนี้แล้วฮะ
แต่ผมเป็นคนชอบทำงานผมเลยชอบห้องนั้นนะแต่ห้องนี้ก็โอเคครับ
ครับผม
โต๊ะทำงานอยู่ด้านนี้อันนี้ก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนเดิม
ได้เหมือนเดิมครับ
โอเคครับ
ครับแล้วในส่วนของด้านนี้ก็จะมีวิวแต่ว่าจะเป็นวิว ในส่วนของ
อ๋อเห็นทางด่วน
ทางด่วน ครับผม
เป็นกระแสรถวิ่ง สวยสวย
ครับผม ครับผม
<laughs> ใช้ได้ เออมุมนี้สูงดีสวยดีนะข้างล่างอะรถเออ แต่ผมเป็นตำรวจจราจรผมเลยไม่ชอบรถติดอ่ะอันนี้ผมไม่ชอบ
ครับ
รถติด
<laughs> ครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวก็
เออสวยสวยดี
เชิญพี่ภูดูห้องต่อไปห้องต่อไปก็จะมีขนาดห้องที่ใหญ่กว่าห้องนี้นะฮะ
อ่าครับ
ห้องนี้จะเป็นห้อง Executive Deluxe นะฮะมีทั้งหมด 29 ห้อง
ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ครับ
เล็กกลางใหญ่อันนี้ใหญ่
ครับแล้วก็มีความกว้าง 30 square meter
ครับเนี่ย
ครับดึงได้เลยฮะ
อ่ะนี่ก็เห็นหมดเลยดิ
ครับผม
เอาไว้ให้เวลาผมอาบน้ำผมมองคนข้างนอกเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
เอาเวลาลูกเล่นจะซนอะไรอยู่ข้างนอก ดึงนี่ดูได้
ดูได้เลยฮะ
ถ้าคนข้างในจะดูข้างนอกจะดูข้างใน
ครับผม
ดูได้
ดูได้ฮะถ้าไม่อยากดูก็ดึงปิดได้เลยครับ
ดึงปิด ไม่ดูดีกว่าโอเคครับอ๋อนี่มีห้องอาบน้ำ
ครับผม
shower แล้วก็ห้องขนาดพื้นที่จะใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมฮะ
ใหญ่ขึ้นอันนี้ใหญ่กลางเล็กกลางอันนี้ห้องใหญ่
ห้องใหญ่
แล้วมีใหญ่กว่านี้ไหม
มีห้องสุดท้ายเลยที่จะพาไปดูเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมเนี้ยนะฮะ
ใหญ่ที่สุด
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ภูด้านนี้เลยครับ
อ๋อ อย่างอื่นก็เล่นได้เหมือนเดิมอินเทอร์เน็ตอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมฮะทุกอย่างเหมือนเดิม
เล่นจากจอทีวีอ๋อโอเคครับ
ครับผมเชิญครับ
ครับ
ครับเชิญพี่ปูครับ
ครับอ๋อ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด ในโรงแรมนะมีจำนวนทั้งหมด12 ห้อง
โอ้โห
แล้วก็ความกว้าง
ใหญ่
66 square เมตรนะฮะ
อืมนี่ใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ใหญ่สุดฮะ
โอ้ใหญ่ใหญ่มากครับ
เราเรียกห้องนี้ว่าเป็นห้อง
ผมนอนแค่นี้ผมก็นอนได้แล้วนะเล็กๆนี่ใหญ่เริ่มเทิมเลยเนี่ย
ครับผม ห้องนี้เราจะเรียกว่าเป็นห้อง Executive Suite นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ไว้ว่ามาฮันนีมูนมาสวีทกัน
ครับผม
ดิ้นได้รอบห้องเลยเนี่ยห้องกว้างมาก
เล่าห้อง ครับ
อันนี้ห้องนี่ห้องอะไรครับเนี่ย
ส่วน อันนี้เป็นห้องน้ำนะฮะเป็น
ห้องน้ำมีใครอยู่ไหม
ไม่มีอะ
อ้าวมีใครดูได้ใช่ไหม
<laughs> ครับเชิญพี่ปูด้านในฮะ
อ๋อโอ้โหห้องน้ำยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่ มีห้องอาบน้ำสองห้องเลยเหรอนี่มี
ก็ อันนี้เป็น ห้องอาบน้ำมีห้องเดียวนะฮะ
อ๋อ อันนี้โอ้ชักโครกใหญ่กว่าห้องอื่นนะ
ครับความกว้างก็ค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว
อ๋อนี่อาบน้ำนี่สามารถมองเห็นวิวได้เลย
ครับสามารถมองเห็นวิวได้เลยฮะ
มอง อ๋ออาบน้ำสบายใจเลยเนี่ยมองเห็นวิว มุมกว้างเลยนะโอเคครับ
ครับผม
ห้องน้ำใหญ่ใหญ่มาก
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ปูด้านนี้ครับ
ครับ นี่เป็น
อันนี้เป็นห้องนอนนะฮะ
ห้องนอน
โต๊ะทำงานก็จะมาอยู่ด้านนี้นะฮะ
โต๊ะทำงานก็ใหญ่
ครับ
ชอบครับ
ทีวีก็จะอยู่ด้านนี้
ทีวีมีสอง
สองทีวีครับมีที่ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นด้วย
ทีวี นอนแล้วก็ ห้องนั่งเล่นใช่ไหม
ส่วนในตู้เสื้อผ้านี่ก็จะเป็น Safety box นะฮะ
อ๋อไว้ป้องกันขโมย
ป้องกันขโมยสิ่งของสำคัญก็เก็บไว้ในนี้ได้เลย
เป็นอย่างแรกที่เราจะป้องกันตัวเองได้ใส่ในนี้กดรหัส
ครับผม
อ๋อโอเคมีทุกห้องป่ะครับไอ้ safety box นี่ฮะ
Safety box มีทุกห้องครับ
มีทุกห้องใช่ไหมฮะ
มีทุกห้องครับ
อ๋อ
ฟรีฮะใช้ฟรี
ฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีนี่ฟรี
ครับผม
ห้องนี้ก็ต่อเล่นได้เหมือนห้องทุกห้อง
ครับเหมือนกันนะฮะ
เล่นอินเทอร์เน็ตเข้าในจอทีวีได้
ได้ทุกห้องครับ
โอเคครับห้องใหญ่ชอบ
ครับสวยครับ
ผมมาห้องนี้แหละครับผมตัดสินใจแล้วห้องนี้ครับ
<laughs> ห้องนี้นะฮะ
อันนี้ใหญ่สุดเลยไซส์ใหญ่สุดเลย
ครับไซส์ใหญ่สุดเลยฮะ
อ๋อ
กว้างที่สุดฮะ
ครับ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนะฮะ
อืม
ถ้าบางท่าน
พาครอบครัวมา
อยากจะนอนหรืออยากจะมานั่งเล่นเหมาะสำหรับครอบครัวครับ
เล่นได้ มีปาร์ตี้ได้ตรงนู้นนอนได้
ครับได้ครับ
อืมครับ
ผมว่าพี่ปูคงจะหิวแล้วนะฮะเพราะว่า
หิวมากเลยครับเดินมาหลายห้องแล้วครับ
ใช่ ครับเดินมาหลายห้องแล้ว ในส่วนของโรงแรมเรานอกจากบริการในส่วนของห้องพักแล้วเนี่ยยังมีบริการในส่วนของห้องอาหาร
ห้องอาหาร
The Guard House กับ Attica
สองห้องอาหาร
สองห้องอาหารนะฮะ
แล้วน้องแชมป์จะพาพี่ดูไหมสองห้องนี้
เดี๋ยว ผมมีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องอาหารและเครื่องดื่มนะฮะชื่อว่าพี่ที
อ๋อพี่ที
ตำแหน่ง Director of Food and Beverage นะฮะเขาจะมาให้รายละเอียดและข้อแนะนำ
ครับ
ในร้านอาหารแล้วก็แนะนำอาหารอร่อยๆให้พี่ปูทานครับ
ให้พี่ แล้วเดี๋ยวเราต้องทานด้วยกันนะเพราะดูแล้วน้องท่าทางจะหิวกว่าพี่อีก
ครับผม ครับผมเชิญครับ
<laughs> ได้ครับใช่ครับ
Falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be.
Well, you done done me and I bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best test, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait.
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่น้องแชมป์ก็ได้แนะนำเกี่ยวกับห้องภายในโรงแรมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะไปชมห้องอาหารภายในโรงแรมมี2ห้องนะฮะโดยจะให้แนะนำพิธีนะครับพิธีเป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับห้องอาหารทั้งหมดเลยนะครับผมพิธีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับภูครับ
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดำรงศักดิ์นะครับนกบรรจงนะครับชื่อเล่นคุณทีนะครับ เป็นผู้จัดการห้องอาหาร The Glass House แล้วก็ดูแล Food and Beverage นะครับ ก็เชิญคุณภูเชิญอยากชมเลยใช่ไหมครับเชิญครับ
Glass House นะครับ Glass House นี่คือห้องกระจกใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีห้องกระจกเยอะนะฮะ
ครับ
People dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.
ครับผมตัวนี้เป็นส่วนบุฟเฟ่นะครับนะ
บุฟเฟ่อันนี้อาหารทะเลใช่ไหม
ครับ อาหารทะเลครับผมเป็น
มีหอยนางรม
มีอ้อยนางรมมี
อันนี้สดๆเลยป่ะครับเนี่ย
อ้อยแมงภู่นะสดๆเลยครับตัวชิ้นตัวใหญ่มากเลยครับนะแล้วก็มีหอยแมงภู่ตัวใหญ่นะครับผมนะ
ใช่ใช่ตัวใหญ่มากเลยนี่ก็โอ้นี่ตัวเบ้อเริ่มเลยนะหอยแมงภู่ ดูสดมี
มี ปลาหมึกนะครับ มีกุ้งนะครับ
กุ้งอันนี้เป็นแผนกอาหารทะเลนะฮะ
นะครับ แล้วก็มีสลัดต่างๆนะมีชีสด้วยนะครับคุณภูครับนะครับ
ทะเลสลัด ชีสทานคู่กับอะไรครับ
ทุกทานครับซีฟู้ดก็ได้ครับผมแล้วก็มีขนมปังด้านนู้นครับผม
อ๋อครับ
ลูกค้าบางท่านชอบทานชีสก็เรามี
ฮะฮะ
เพียบพร้อมให้อาหารทุกอย่างครับผม
แล้วฝั่งนี้อันนี้
ตอนนี้ก็จะเป็น อาหาร main course นะครับ อันนี้มีข้าวนะครับ
อ๋อ เหมือนมีอาหารไทยด้วยแบบ
อาหารไทยครับผม
อาหารไทยหัน
จะเป็นซูชิปลานะครับ
มีอาหารแขกด้วยไหมอันนี้ใช่ไหมฮะใช่อาหารแขกอาหารไทยเนาะ
อาหารไทยครับผมอันนี้อาหารไทยครับผม
ปีกไก่เหล้าแดง
ใช่ครับนะ
กุ้งผัดน้ำพริกเผา
มีกุ้งครับผม ใช่ครับ
อ
มีเปัล่า
นนี้อะไรฮะ อาหาร Japanese
Japanese ครับผมอาหารญี่ปุ่นผัด
อ๋ออาหารญี่ปุ่น
เนื้อครับ
เนื้อผัดเนี้ย
นะ ครับ
โอ้น่าทานงั้นร้อนๆเนี่ยควันขึ้น
เราเลยครับมีทุกอย่างเลยครับมี pork spare rib ซี่โครงหมู
ขโมงโฉงเฉง ซี่โครงหมูอบใช่ไหมฮะ
ครับครับผมซอสบาร์บีคิวซอสนะครับอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมากนะฮะ
อันนี้ผมชอบทานครับคิวซอส อันนี้อร่อยใช่ไหมฮะแนะนำเนื้อ
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมูเนื้อสันใน
หมูสัน
อบ เนื้อสันลอยครับ
อาอบนะฮะ
ครับ
ไข่
นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นลูกชิ้นเนื้อแกะนะครับ
เนื้อแกะ
ซอส lamb นะครับ
อ๋อเป็นเหมือนลูกชิ้นเนี่ยนะฮะมาทำเป็นลูกชิ้นเนี่ยเอาเนื้อแกะมาทำเป็นลูกชิ้นลักบี้
ครับเป็นครีมซอส ใช่ครับ ครับ อบซอสไวน์แดงครับ
ซอสไวน์แดง
นะฮะ ส่วนเป็นด้านนี้ก็จะเป็น สลัดนะฮะซึ่งลูกค้าเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากเลยนะครับ
อันนี้น้ำสลัดทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับผมจะมีซีซ่าสลัดทำเองได้ฮะ
ซีซ่าอันนี้ปรุงเองเลย
ซอส dressing ครับผมใส่ได้เลยครับ
ปกติผมชอบมาทานอันนี้ที่มันเค็มๆที่เป็นปลาแอนโชวีใช่ไหมผมก็เรียกไม่ถูกมันจะเค็มๆหน่อยมาคลุกเองเลย
แอนโชวีนะฮะใช่ใช่ครับผมนะ ฮะก็จะมีสลัดปักคลุกเองตรงนี้ฮะนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีของหวานนะครับ
ของหวาน
ปูในแล้วก็ยังมีไอศครีมอยู่ด้านนี้นะครับ
มีไอศครีม
ครับ นะจะมีไอศครีม
นี่อะไรครับซุปหม้อร้อนๆเนี่ยอะไรนะ
มีซุปนะครับมีซุปมันในซุปข้นมะเขือเทศนะครับ
ต้มจืดนะ
ครับในซุปตาลไทยแล้วก็ซุ
ซุปข้นมะเขือเทศนะฮะโอเคครับ
ปข้นมะเขือเทศครับ นะฮะ แล้วก็จะมีไอศครีมนะครับ
ฟัง ครีมนี่ตักเด็กๆชอบตักทานได้เลยนะ
ไอศครีมนะฮะครับ
อ๋อครีมแล้วก็มีเครื่องแต่ง
นะ มีเครื่องเคียงครับผมที่ใส่นะฮะอันนี้
ใส่เครื่องเคียงใช่ไหม อ๋อแต่งหน้าใส่ไอศครีม
เป็นชื่นชอบลูกค้าครับ นั้นพิเศษเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านมารายการของ i Like TV นะผมลดให้
ฮะ
30% ครับผม
30% บอกว่ามาจากรายการนี้รายการ I Like
ครับผม ITV ครับ TV นะครับ
ลดให้ 30% ต้อง
30% ครับ
I Like อย่างนี้ฮะ
i Like ครับผม
<laughs> ครับโอเคครับ
เชิญครับ
ครับ ต่อไปมีห้องอาหาร
เดี๋ยวเราไปชมกันห้องอาหารอาติก้าสกายเลาส์นะฮะ
อาร์ติก้าสกายเล้า
ซึ่งก็อยู่ชั้น 23 นะครับ
ชั้น 23 ใช่ไหมฮะ
นะฮะครับ
โอเคครับผมครับเชิญเลยครับ
ก็เดี๋ยวเชิญครับ ครับ
ครับพี่ทีครับเมื่อสักครู่เราไปห้องอาหาร
ครับ
คลาสเฮาส์มาแล้วนี่ขึ้นมาห้องอาหารอะไรครับผม
อันนี้เป็นห้องอาหารสกายเลาส์นะครับอยู่ชั้นที่ 23 นะครับ
กายเล้า ชั้นบนเลยฮะ
ชั้นบนเลยฮะ 23 นะครับเราจะเป็นอาหาร Western menu นะครับ
เมนูอาหารฝรั่งนะสไตล์ฝรั่งใช่ไหมโอเคครับ
นะฮะอาหารฝรั่งครับผมอาหารฝรั่ง มีอาหารฝรั่งนะครับเราจะเป็น2ส่วนนะครับเป็นส่วนด้านในก็จะเป็นห้องอาหารที่มี air condition นะฮะซึ่งนั่งเย็นๆสบายนะครับ
เย็นสบาย
ใช่ครับเรามีประมาณ 24 ที่นั่ง section นี้นะฮะด้านในก็จะอีก 24 ที่นั่งนะครับ
ข้างในนี่ดูเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะครับผม
ใช่เป็นส่วนตัวครับผมมันด้านในเราสามารถนั่งได้ปัดจัดงานต่างๆได้ประมาณ 60 ท่านได้นะครับ
ครับ ครับผม
และอีกส่วนหนึ่งเราจะเป็นข้างนอกนะครับซึ่งเป็น open air นะครับ
open air นะฮะ
เราก็จะเดี๋ยวเชิญชมข้างในก็จะมี
ครับผมครับ
เพิ่มนิดนึงให้ข้างในจะมีบาร์นะฮะเรามีทีวีให้ลูกค้าดมนะ
อ๋อครับ
ลูกค้าได้ชื่นชมนะครับ
My hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things.
เครื่องดื่มต้องมีไวน์นะฮะให้ลูกค้าได้ เลือกสั่งตามสะดวกตามรสชาติของแต่ละท่านนะครับเรามีบาร์นะครับซึ่งเปิดถึงตี
ใจเลยมีหลายยี่ห้อหลายอะไร
1นะครับ
ปาร์ตี้กันได้เลยครับ
แต่นี้เหมาะมากสำหรับจัดปาร์ตี้นะฮะ
จัดปาร์ตี้ใช่ไหมฮะ
ซีนจะเป็น2ส่วนนะฮะข้างนี้จะได้ประมาณ30ท่านฮะ ด้านในก็จะอีก30ท่านนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีปาร์ตี้เล็กๆส่วนตัวจัดวันเกิดนะฮะ
ได้ฮะ
ที่นี่เหมาะมากเลยครับ
ส่วนตัวส่วนตัวเลยมีบาร์ด้วยนอกด้วยโอเคน้องเหมาะเลยครับ
นะฮะ ส่วนตัวเลยฮะครับผมนะฮะ ด้านนอกก็จะเป็น
อันนี้เลยครับ
open air ครับเป็น terrace ข้างด้านนอกนะครับเดี๋ยวเดินชมเลยครับเชิญครับ
อ๋อนี่ อ๋อโอเคครับ
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too.
คุณครูครับ
ครับผม
คิดว่าคงได้เวลาทานอาหารแล้วครับคิดว่าเชฟคงพร้อมแล้วนะฮะ
ผมก็หิวแล้วครับผมรอโอ้โหกว่าจะถึงครับทุกคน
หิวยังครับ โอเคเดี๋ยวผมให้เชฟยกอาหารมาได้เลยนะครับ
ครับผมจะลองชิมหน่อย
จานแรกก็จะเป็น ปูนิ่มนะสลัดปูนิ่ม
อันนี้ เหมือน โอ้เหมือนไก่เลยนะเนี่ยตัวใหญ่เริ่มเลย
นะ ตัวใหญ่ครับ
ปูทำไมตัวใหญ่จังครับพี่
ปูนิ่มจากออสเตรเลียครับปูนิ่มออสเตรเลียนะเป็นสลัดปูนิ่มราดซอสด้วยซาลซ่านะครับเป็นซอสมะเขือเทศนะครับ
อ๋อเลยฮะ ปกติ
อันนี้อร่อยมากฮะเป็นจุดเด่นเลยครับตัวใหญ่นะฮะเห็นว่าตัวใหญ่ทีเดียวนะฮะจาก
อ๋อ แต่เมืองไทยจะตัวเล็กกว่านี้เนาะ
ตัวเมืองไทยตัวเล็กกว่านี้ครับนี่ของออสเตรเลียนะครับ
ผมว่าลูกผมก็ลูกไก่กัน น่าทานมากเลยครับ
น่าทานเดี๋ยวทานกันนะฮะจานที่สองฮะเชฟยกมาให้แล้วนะครับดูฮะนี่นะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยฮะสเต็กนะครับ
อะไรข้างใน อ่า
ออสเตรเลียนสเต็กนะครับรสชาตินุ่มเลยฮะนุ่มนะ
เนี่ยแหละครับ ที่ผมมาทานเนี่ยผมมาทานสเต็กนี่แหละครับ
นี่สุดยอดนะ
เพราะสเต็กที่เนี่ยเวลาผมกัดไปมันนุ่มเหมือนละลายในปากไง เพราะว่า
สุดยอดเลย
มันเหมือนมันมีอะไรแทรกอยู่ผมก็ไม่รู้นะแต่ผมมาในอาหารจานเด็ดของผมแหละที่ผมมากิน
ครับนะฮะ สเต็กเนี่ยจะมี pepper sauce นะฮะพริกไทยดำนะฮะจะมีโรสแมรี่จะทำให้กลิ่นหอมอบอวน
อ่า เนื้อนี่มาจากไหนครับผมยังไม่
หอมนะ เนื้อออสเตรเลียครับ
เนื้อจากออสเตรเลียเลยเหรอครับ
นะเนื้อสันใน
อ๋อ
อย่างดีเลยครับนะฮะเชฟ import จากออสเตรเลียได้
นี่ผมทานได้เลยไหมหรือว่าผม
แต่ขออนุญาต
แนะนำให้หมดก่อนนะ
แนะนำอีกตัวนะแนะนำอีกตัวนะฮะ
ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยผมจะแย่แล้วเนี่ยอันนี้อะไรครับ
นะฮะ แนะนำอีกตัวนะฮะเป็น
อันนี้
ปลาหิมะ
ปลา
ย่างนะครับ
ปลาหิมะ
ใช่ครับ
ปลาหิมะนี่เมืองไทยมีไหมหรือมาจาก
จาก เมืองไทยเราไม่มีครับเมืองไทยมีต้องสั่งพิเศษจาก
เอาเลยครับ เมืองไทยไม่มีหิมะเนาะ
ไม่มาหิมะครับผม
ก็ใช่โอเค
นี่ปลาหิมะสั่งมาจากอเมริกาใต้โดยเฉพาะครับผมนะ
อเมริกาใต้โอ
อบด้วยซอส รองด้วยผักขมอบชีสนะครับ
ซอส ผมอบชีสข้างล่างนี่ผักขมอบชีสใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ครับผมผักขมอบชีสแล้วก็จะมี
แล้วก็ มีผัก
ซาลซ่า สลัดนะครับ
ซอสสลัด
ซอสแล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศนะ
ซอสบน แล้วมาให้ผมชิมอะไรก่อนดี
มาทำใช่ครับ เริ่มเลยครับครับผมคุณนุคุณปูทานเลยนะครับปูสลัดปูนิ่มครับผมได้เชิญเลยครับนะตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่อร่อยมากเลยครับ
เริ่มแต่ไหนดีครับ ปู นิ่มนะฮะโอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับน่าทานมากเลย นะ ยอดครับมันติดคอครับ
เป็นไงครับ สเต็กรสชาติดีฮะ
รสชาติเยี่ยมครับ อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับท่านผู้ชมผมทานไม่ได้อันนี้เป็นน้ำอะไรฮะ
นี่เป็น ซันเด
เจน
ล่านะครับเป็นน้ำ cranberry juice นะครับมีน้ำมะนาวนะครับ
เดล่าใช่ไหมฮะ ไม่มี ผมอยู่ในเครื่องแบบผมทานแอลกอฮอล์ไม่ได้แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชม
และ วันหลังมาใหม่นะคุณ
อร่อยครับอร่อยครับ
ไม่ต้องใส่
แล้วก็อาหารทั้งหมดเนี่ยผมว่า I like มากครับ
ครับท่านผู้ชมครับ
สุดยอดครับ มัน
ถ้าได้โอกาสมาที่นี่นะครับไม่พลาดเลยครับที่นี่อาหารเชฟทำด้วยปรุงตัวเองนะครับสุดยอดจริงๆครับรับประกันครับ
ลดไหมครับยังไม่ได้บอกเลยที่นี่ลดเหมือนข้างล่างไหม
ท่านผู้ชมครับลูกค้าที่ฟังรายการนะครับเราพิเศษให้ 30% ครับผม
30ทั้งสองห้องอาหารเลย
ทั้งสองอันเลยครับผมนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะ
ขออนุญาตครับ
พี่ทีครับถ้าท่านผู้ชมทางบ้านจะเดินทางมาทานอาหารที่นี่นะครับก็จะมาที่ทางไหนครับ
ครับผม โรงแรม EASTIN มักกะสันเดินทางไม่ยากนะครับเราอยู่ติดถนน
ครับ
นิคมมักกะสันนะครับใกล้กับ
มันมักกะสันนะครับ
แอร์พอร์ตลิงก์
ครับ
ราชปรารภนะครับ
ครับผม
ท่านสามารถเดินทางที่นี่ได้สะดวกนะครับ
มารถไฟได้เลยครับรถไฟ
ส่วนที่อยู่จะ ท่านผู้ชมสามารถจดเบอร์โทรศัพท์ จากด้านล่างของท่าน
ติดต่อที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับผมครับผม
ได้เลยครับ นะครับ
ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ